สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ปักษ์แรกให้กับชาวมีนนะคะ ปักษ์แรกของเมษานะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงสำหรับคนมีประเด็นความรักแล้วนะ มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย จะมีดวงทำนายแยกให้ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ ติดตามรับชมได้เลย กองแรกจะเป็นตัวตนคุณมีนค่ะ กองที่2ตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปจะอยู่ตรงกลางค่ะ ท้ายสำรับนะคะ เป็นแฮงแมน แต่ว่าขึ้นกลับหัว อันนี้ถือว่าดีเลยนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณอึดอัดใจอยู่พอสมควรนะคะ สถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ช่วงนี้นะคะ ก็จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ค่ะ กลับสู่สภาวะที่ปกติหรือว่ามีความสุขนะคะ มาดูพลังงานคุณนะคะ เป็นสี่ดาบขึ้นมากลับหัว ช่วงนี้อยากจะเตือนว่าให้ระวังปัญหาเก่าที่เคยเคลียร์จบไปแล้วนะคะ มันอาจจะวนกลับมาสร้างความไม่สบายใจให้เราได้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือพยายามอย่าไปคิดมากถึงอดีตที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะ ต้องปล่อยวางนะ ใช้ได้หมดนะ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ ใบต่อมาเป็น5เหรียญที่กลับหัว บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจคนรักค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเวลามีปัญหาเนี่ยคุณไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเขา หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้กำลังใจคุณนะคะ ก็พยายามอย่าไปคิดมากค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยต้องปล่อยวางนะคะ The Star ค่ะ ขึ้นมากับหัว เป็นช่วงที่คุณกำลังเยียวยาชีวิตของตัวเองอะถ้าคุณเคยมีปัญหาเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณหลุดพ้นแล้วอะค่ะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าคุณเคยมีปัญหาความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ต้องให้เวลาตัวเองด้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ สิ่งต่างๆที่เคยทำไว้ค่ะ ที่เป็นสิ่งที่ดีเนี่ย มันจะส่งผลดีในปัจจุบัน ให้โฟกัสที่สิ่งดีๆนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จจากผลงานเก่าของคุณ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งดีๆที่เคยทำให้กันนะคะ มันยังมีมากนะคะ อย่าไปโฟกัสที่สิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดนะคะ มาดูไพ่คนรักนะ Empress นะคะ ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้เขาก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเหมือนกันนะ อาจจะต้องไป สะสางในส่วนของการงานนะคะ การเรียน การเงินอะไรแบบนี้ หรือว่าสุขภาพ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของคนในครอบครัวเขาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องให้เวลาที่ว่างเขานะ มีไพ่เด็กถือกระทาด้วย แล้วก็ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงได้เหมือนกันค่ะ สำหรับคนรักเนี่ย เขาอาจจะ หงุดหงิดหรือว่าไม่สบายใจจากเรื่องอื่น แล้วก็อาจจะอารมณ์เสียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาร้อนมาเราก็ต้องเย็นนะคะเนี่ยค่ะคิงถือคทากับหัว มันมีเรื่องที่เขาควบคุมไม่ได้ พอเขาควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีโฟกัสที่เรื่องของความรักได้เต็มที่ แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยไปเรียกร้องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ช่วงนี้ไม่เหมาะเลยนะคะ ก็อยากให้คุณในที่ว่างนะคะ แล้วก็มี คิงถือถ้วยค่ะกับหัวเช่นเดียวกันอีก นอกจากเขาจะใจร้อนแล้ว งานเยอะแล้วก็มีปัญหาเนี่ยเขาก็ยังคิดมากด้วย เราจะพูดอะไรกับเขาเราก็ต้องระวังคำพูดด้วยนะคะ ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่เราต้องเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะ มาดูบทสรุปค่ะ Devil ขึ้นมากับหัวนะคะ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันได้ถูกสะสางแล้วนะคะ มันเป็นอดีตไปแล้ว แล้วก็พลังงานด้านมืดเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นมาในตำแหน่งกับหัวแล้ว แปลว่าสิ่งที่ร้ายๆเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีแต่สิ่งที่ดีขึ้น เก้าเหรียญกับหัวค่ะ อะไรที่มันยังไม่ลงตัวไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเราต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่มันดีขึ้นแล้วนะไพ่ Death นะคะ หมายถึง transformation อันนี้ขึ้นมาตอกย้ำนะคะว่าชีวิตคุณมันจะถึงจุดที่มันผ่านจากจุดที่แย่แล้วก็ส่งไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ให้เปิดรับพลังงานด้านบวกไว้เลย8ถ้วยนะคะ อาจจะมีบางช่วงเวลาที่คุณสองคนน่ะไม่ได้ใช้ร่วมกัน เพราะว่าติดภาระไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง อันนี้ก็ให้ที่ว่างให้เวลากันและให้ความเข้าใจนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยหน้าไพ่แบบนี้ถือว่าดีนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ Oracle นะ Free yourself นะคะ Express your love แล้วก็ stay optimistic about your love life ขึ้นมาก็สอดคล้องกับพลังงานไพ่ tarot ที่เปิดเมื่อกี้ค่ะ ปล่อยวางนะคะ ใบแรก แล้วก็แสดงความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดีแก่กันและกันนะคะ คิดบวกนะคะ ต่อกัน ส่งพลังงานด้านบวกถึงกันนะคะ รอรับสิ่งที่ดีๆที่จักรวาลจะมอบให้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำต่อนะคะ Within the next few months นะคะ helpful people แล้วก็ listen to your intuition ก็ช่วงนี้นะคะ จะตัดสินใจอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับความรักหรือเรื่องอื่นก็ให้ฟังเสียงหัวใจหรือว่าสัญชาตญาณของตัวเองได้เลยนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ด้วย ถ้าคุณไม่ไหวเนี่ย คุณก็ขอตัวช่วยได้นะ ปรึกษาคนที่คุณไว้ใจ ขอความช่วยเหลือคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็ภายใน 1-3 เดือนเนี่ย ทุกอย่างดีขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ message นะคะ ที่คนรักฝากถึงคุณในช่วงปักษ์แรกนะคะ อุ๊ย เขาอยากออกงั้นอ่านเลย I hope that you can forgive me one day น่าจะมีประวัติอะไรบางอย่างนะคะในอดีตนะคะ ที่เขาอาจจะเคยทำผิดต่อคุณเนี่ย เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาค่ะ ในเรื่องที่เขาเคยผิดพลาดนะคะ นี่ก็เป็นความในใจที่เขาฝากถึงคุณนะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคำทำนายนี้อยากพิมพ์น้อมรับก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายตรงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ